โห งานนี้ครับ โดนดันตูดกันยาวเลยครับ ครับ กราบสวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เอ็กดัมซิ่งครับ <coughs> งานนี้ต้องย้ายที่เทใหม่เลยพี่น้อง ไปเทนู้นไม่ได้ครับ จมทุกที่ครับ เลยได้ย้ายมาเทตรงนี้ครับ บิ้งที่รถเจ้าอาร์มยืนนี่แหละ โอ้ งานยากแล้วครับ งานนี้ ไม่ปาดลงอีกไม่ได้เหรอ ปาดลงอีกไม่ได้เหรอ
ข้างล่างเป็นน้ำ
บอก
บิ้งเนี่ย บิ้งเนี่ย น้ำเต็มบิ้งเลย ก็ดูที่เราขุดน้ำมันไหลออก
หุ้มน่วมหมดเลยตัวนี้ อู้ ขนาดคนเดินยังนุ่มนำนุ่มนับเลย หวะ งานยาก งานยากแล้วงานนี้ครับ ตอนนี้เจ้าอาร์มน้อยครับ กำลังแต่งทางอยู่ครับ ข้างล่างมันเป็นน้ำนะทุกคน ค่อนข้างจะวิ่งยากครับ จมครับ งานนี้ไม่ง่ายนะครับ งานนี้ เรารอรถไถทำทางก่อนครับ ถอยมาแล้วครับเจ้าอาร์ม จะรอดไหมบักหำ รอดไม่รอด ทำทางเอง โทษใครไม่ได้นะ ยังอยู่กับเจ้าวาเลนไทน์ครับผม กับจารย์ไทยครับ <laughs> อาจารย์ไทยนะ ทางมันน่วมครับ มันอมน้ำอยู่
ไหนมันต้องคอยเกลี่ยเรื่อยๆ
ซอกคอยดู
คอยเก็บ มันไม่ไถ
ไป ไปเจ้าอามครับ จะรอดไหม ตรงนั้นมันจะน่วมหนักครับตรงนั้นอ่ะ ดูได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ ไปแล้วครับ ตามมาด้วย 7E ต่อแต้มน้ำซิ่งครับ ถอยมาแล้ว ขนาดรถเปล่ายังน่วมอ่ะ สุดจัด สุดจัดประดับปอก นี่ครับก็ขุดด้านข้างออกแล้ว อาจารย์ไทยครับ โอ้น้ำก็แห้งแล้วครับนี่ สูบน้ำออกครับที่แรกมีน้ำอยู่ประมาณข้ามน้ำประมาณตรงนั้นแหละ ตอนนี้แห้งแล้วครับ อ่ะ ใส่เยอะไม่ได้ครับทางไม่ค่อยดี เริ่มยุบแล้ว โอ้สะดุด ไปถอยไปบักอ้ามเราทำทางให้
จากที่
ตอนนี้เราก็
ทุรักทุเลมา
ทำทางให้ครับเอาดินแห้งมาใส่เลย นี่ต้องเอาดินแห้งมาใส่ครับเราต้องรูดดินแห้งในนาหมดเลยมาใส่ <laughs> ไม่รู้จะอยู่ได้กี่ประมาณกี่เที่ยวครับตรงนี้มันเป็น เหมือนดินสมองครับนี่ตรงนี้แหละ นุ่มนาบนุ่มนาบเลยครับตรงนี้ ดินค่อนข้างจะเปียกครับ เปียกเปียก นี่เริ่มยุบแล้วครับไม่กี่เที่ยวเอง ใคร ใคร ฮะ ยังยับอ่ะ เดี๋ยวมันต้องทำทางอยู่เรื่อยครับรถไถ เดี๋ยวขับรถไถให้เขาก่อนครับทำทางครับ นะครับโอเคครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ